นัทเป็นเด็กหนุ่มจบใหม่ เข้ามาทำงานที่กรุงเทพ จึงอยากได้ที่พักราคาถูกๆ เพื่อที่จะก่อร่างสร้างตัวได้เร็ว จนมาเจอที่นี่ ที่ที่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด
เออขอโทษนะครับที่เสียมารยาทเดินเข้ามา พอดีผมเห็นหน้าบ้านพี่ติดป้ายไว้ ว่าว่างให้เช่าอะครับ
อ๋อบ้านเช่า
ใช่ครับ
อืมนั่งก่อนสิ ไม่ต้องเรียกพี่ก็ได้นะ อายุเราน่าจะใกล้กันแหละ ที่นี่เป็นบ้านของเทียนเอง พอดีมีห้องว่างเทียนเลยเปิดให้คนมาเช่าน่ะ ถ้าสนใจคุยกันได้นะราคาไม่แพงหรอก
เดือนละเท่าไหร่ครับ
เทียนให้ถูกๆก็ได้นะ ถ้า
นัดครับ
อ๋อ ถ้าน่าสนใจ พร้อมเมื่อไหร่เข้าอยู่ได้เลยนะ
ครับ
อ๋อ ที่นี่อยู่กันสองคนนะ เทียนอยู่กับลูกน่ะ เทียนเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว เทียนขอเข้าไปได้ไหม
ครับ
เป็นไงบ้าง อยู่ได้ไหม
ก็อยู่ได้ครับ
ขอโทษด้วยนะ ดึกๆลูกเทียนจะร้องรบกวนหน่อยอะ แต่ตอนนี้เทียนนอนแล้วล่ะ
ไม่เป็นไรครับ เออแล้ว แฟนเทียนล่ะ
พอมันรู้ว่าเทียนท้อง มันก็ทิ้งเทียนไป เทียนต้องเลี้ยงลูกคนเดียว เทียนเหนื่อย เทียนเหงามากๆเลยนะ
ไม่เป็นไรนะครับ อย่างน้อยเทียนก็ยังมีลูก แล้วก็ ยังมีนัดครับ
นัด นัด เป็นไรอะฝันร้ายเหรอ
นัดฝัน ฝันว่ามีผู้หญิงปวดท้อง มีเลือดไหลเต็มเลย ที่นี่เคยมีคนตายเหรอ เทียน
ไม่นะ นัดทำงานหนักไปหรือเปล่า เวลาคนเราทำงานมาเหนื่อยๆจะฝันร้ายอะ
น่าจะใช่อ่ะ ช่วงนี้นัดทำงานหนักด้วย
ถ้าลำบากอะนัดไม่ต้องจ่ายค่าห้องให้เทียนก็ได้นะ
จริงเหรอ
แต่ว่า เราต้องมาทำสัญญากันก่อน
สัญญา สัญญาอะไรอ่ะ
ก็สัญญาว่านัดจะต้องอยู่ที่นี่ตลอดไป ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
โธ่ก็นึกว่าสัญญาอะไร น่าสัญญา
แต่ถ้านัดผิดสัญญา เทียนและนัดตายแน่ ลูกเทียนร้องน่ะ เดี๋ยวเทียนไปดูลูกกันนะ
เดี๋ยวนัดไปด้วย
ไม่ต้อง มันดึกแล้ว